จังหวัดร้อยเอ็ดจัดหนักจำหน่ายเนื้อหมูราคาพิเศษ 2 โล 100 บาทนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจและช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรครับ ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับจัดกิจกรรมจำหน่ายเนื้อหมูราคาถูกนะครับเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร ภายใต้โครงการแก้ปัญหาราคาสุกรตกต่ำทั่วทุกภูมิภาค โดยมีนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์ผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพร้อมด้วยนายพิชัยยาตุลระซองนะครับรองผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งประเทศไทยห้างร้านและประชาชนเข้าร่วมอุดหนุนสินค้า ซึ่งบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นไปอย่างคึกคักประชาชนครับตามมารอเข้าคิวซื้อเนื้อหมูนะครับราคาพิเศษกันอย่างต่อเนื่องครับได้รับความสนใจเป็นอย่างมากหลายคนกล่าวนะครับชื่นชมว่าเป็นกิจกรรมที่ดี และเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายในภาคครัวเรือน และยังได้เนื้อหมูสดนะครับที่สะอาดปลอดภัยในราคาที่เข้าถึงได้ หลายคนครับอยากให้จังหวัดจัดกิจกรรมลักษณะนี้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพราะถือได้ว่าเป็นการช่วยทางผู้บริโภคและเกษตรกรในเวลาเดียวกัน เกิดประโยชน์ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคอย่างยั่งยืนครับโดยกิจกรรมนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญหมู 2 โล 100 บาท ซึ่งกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ร่วมกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งประเทศไทยได้จัดขึ้นทั่วประเทศนะครับเพื่อช่วยเกษตรกรและลดภาระค่าครองชีพ โดยนำเนื้อสุกรคุณภาพดีนะครับและปลอดภัยมาจัดจำหน่ายในราคาที่ย่อมเยาครับ